เจ้าเลย
พวกรู้ดูแค่ไม่แค่ประเด็นเฮยทำไมก็สีจะสีอาเซ็งเซ็ง อย่าตามใจปากนะ
ไม่บางคนเขาก็กินน้อยแต่ว่ามันอ้วน
แต่บางคนกินน้อยอ้วนเนี่ย
เป็นที่คน
เพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ออกกำลังกายเขาไม่ได้นั่นนะ
กินนิดเดียวก็อ้วนไม่ใช่ว่ากินเยอะ
ชื่อตรางปรับแล้วของเรื่อง เนี่ย
อืม
โอเคแล้วเนี่ยโอเคแล้ว
เวลา ถ้า
เบาเลยแล้วเนี่ย
หิวนี่อ้วนอ้วนก็ มันตายได้ ดิบ
อาจารย์เอ้ยอาจารย์ใหญ่อาจารย์สมานเอ้ย วันนี้มานวดให้พ่อ ไม่ปวดไม่ไข้ เจ็บปวดอะไรขอให้หาย เทวดาที่อยู่บ้านผมเด้อดูแลด้วย ลูกหลานอยู่ไกลมาหามานวดให้ ตอบแทนบุญคุณ ไม่มีอะไรเนาะลูกหลานก็
ว่าบอกจับจองตั้งชื่อได้
อาศัยลูกหลาน ชื่อให้
ก็ชื่อ
นะ
แต่ชื่อแล้วจับจ้ะ
ชื่อบางจุดก็ชื่อให้
ชื่อก็มันลืออะโอย
อ๋อก็ชื่อแสดง ทนเลย ทนเอาอ่ะก็จะหายเจ็บทนเจ็บอ่ะคือหาย
เจ็บ
เจ็บยังไงก็เจ็บพังมือเลยเจ็บที่สุด ยังไงก็หาย
เจ็บพอเรานวดเสร็จแล้วมันก็มันก็คลายมันก็ดีขึ้น
ทนเจ็บให้ นวดเคลียร์ออก มันมีตลอดแต่นอนเธอก็ใจอยู่ข้างนี้ออก อีกข้างนี้ สบายเลยไม่ได้ไม่มีอะไร ว่าเส้นคนเรามันไม่ขาดง่ายๆ
ไผสิไปนวดเส้นขาดมันก็โอ้ย
อันนี้ก็เคลียร์พังผืดเลย
มันบ่มีดอก ขนาดตัดมันยังบ่ขาด
เนี่ย นวด ดีเสมอก็จะนอนแล้ว คือนอนคว่ำได้นอนหงายได้
โล หมู่บานใหญ่ไหมเนี่ย
สองหมู่บ้านยาย
สองหมู่บ้าน
สองหมู่บ้าน
อ๋อ
แต่เปลือก
หมู่บ้านใหญ่มากเลยแหละเขาแยกเป็นสองหมู่บ้านแล้ว
ยาย นอดเปลือกเยอะทำนอดเปลือก
อืม
สองหมู่บ้านที่ทมหมู่บ้านทม นี่ ชื่อสมาชื่อกอมันแต่งก่อน ไม่แน่ ตัวนี้ ก็จะเก่ง
อืม
ชื่อที่เก่งแต่มันตรงอยู่นี้ และตัวนี้ตัวสำคัญเลย
อืม
ตัวนี้ชื่อได้ยึดทั้งหมดยึดคอ ยึดบ่า ยึดหลัง เด็กเด้งสรูประแกประกาศอะไรประกาศตีนนั่น
อืม
นั่นแหละ แล้วที่ยิงนอนเวลา มันกดง่าย
นอนไม่หลับเพราะว่าคนเคยตื่นไปกรีดยางเนาะตี
นอนไม่หลับ
3ก็ตื่นแล้ว
ตีสามก็ตื่นแล้ว
พออันนี้ไปนอนมันนอนไม่หลับมัน
ตื่นแล้วก็
ลุกมาตี 4
ว่าจะลุกมากินกาแฟ
มานั่งคุยกัน
นั่งคุยกัน
มันนอนไม่หลับเพราะว่ามันเคยตื่น
กินกาแฟ
โอ้
พอที่โน่น5 ทุ่มแล้วก็ออกหากินแล้วที่โน่น
เพราะว่าแถบฝั่งนู้นน่ะเขาทำงานกลางคืน
5 ทุ่มสว่างเลยแหละ7 โมง8 โมงเสร็จ
5 ทุ่มเขาออกไปแล้ว
กลางวันเขาก็ต่อนู่นสวนมันสวนอ้อยเขานั่นน่ะ ทำงานเขาตลอด
ไกลไหมเนี่ยสวนยาง
3 โล
3 โล
3 โล
โอ้
ขี่รถไปมันแป๊บเดียว
ขับรถไปขับรถอีแดงนั่นแหละ
เอาคันแดงไป
แดง
ไอ้คันแดงนอนคิดแหละ
อืม
กินยาง
คันแดงเอาไว้เกะขี้ยาง
ไปยาง
คันนี้เอาไว้ไปในเมือง
ทำธุระโน่นธุระนี่
อืม
ลูกเขาก็ออกคันใหม่แล้วลูกชาย ออกคอนเทนเนอร์มั้งตัวใหม่ ก็2 ล้าน
ไอ้คันแดงนู่นแต่ละอาเนาะ ดูแต่
ไม่รอเท่าไหร่แล้วมันก็ตามสภาพแล้วมันแก่แล้วคันแดง
เรีย เออนะเก
อืมแกแล้วก็เอาไว้ใช้แบบ
เอาไว้ใช้เครื่องใหม่
แกขี้ยาง
เรื่องโนดี
โอ้เครื่องเนี่ยเป๊ะเลย
อืมเครื่องมันดี
นั่นเปี้ย เป็นดีขาคนมาขอถามซื้อหลายคนแล้ว
โอ้ยมีคนมาถามซื้อหลายคนแล้วบอกโอ้ย
ว่า
ไม่ขายหรอกไว้แกขี้ยางว่ะ
คนมียางอยู่แต่ไปขาย
อืมใครจะไปขายไปขายแล้วไปหาซื้อที่ไหนได้มันไม่มี
เครื่องไม่เคยซ่อมเลย เปี้ยเลยฝาแดง
ปีนี้ก็ซ่อมหมดเท่าไหร่เพราะว่าไอ้ทิ้งไว้3 ปีบ่เอามาซ่อมหมด30,000ลูกชายให้มา 10,000
ซ่อม 2 ปี 2 ปีกว่า
เออแล้วก็จกใส่
ก็ กรีดยางเองหมดเลย
กรีดเอง
กินเองขายเอง
กรีดเองพอไปกรีดยางมาเสร็จแล้วก็มานวด
กินยาเสร็จก็นวด
ลูกค้า
ตอนเช้าเขาก็ไปหยอด ยางหยอดน้ำกรด
แล้วก็เลี้ยงหลานด้วยเพราะว่าแม่มันก็
เลี้ยงหลาน
ทำงานแบบอยู่ในโทรศัพท์นะ
ออนไลน์
อืม
ก็ช่วยเลี้ยงหลานด้วย
แต่นอนเนี่ยลึกชำนาญมาก
อืม
มันจองเต็มหัวเลยเนี่ยก่อเลยเนาะซื้อก่อนะ
อืม
โทรศัพท์มันตั้ง
เจ็บเลย
เจ็บเลยนี่เนี่ยเจ็บเลย
เจ็บสุดยอดเลย
เจ็บเนี่ยเจ็บมากเลยนะเนี่ย
สุดยอดเลยตรงนั้นน่ะ
เจ็บ
น่ะเจ็บ
โอ้ยนาย
เพราะมันเยอะ
เราพรมเข้ามาเนาะ
เออนี่เรา
เอ๊ะ
ผู้การร้องเลยอ่ะตำรวจอ่ะ
นั่น ทำไมก็ ที่สมาลึกได้มันหู
ตำรวจ นี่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 
เจ็บมากเลยตัวสะบะเนี่ยสะบะนี่มันเป็นเยอะ
เจ็บเลย
ถ้าคนเป็นเยอะนะมันเจ็บ อืม
อืม
เนี่ยเจ็บเลยเนี่ย
โอ้ยแทบทนไม่ได้เลยอ่ะบอก
เจ็บมากเลยน้ำตาเล็ดเลยเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ธรรมดานะนี่เนี่ย
โอ้เจ็บจริงๆเลย
จนบอกว่าโอ้หยุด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 มันเจ็บมากนะ
เนี่ย อันนี้เป็นตรงนี้มันเจ็บนี่ปุ๊บมันมาจองคอ
อืม รู้สึกว่า
บ่า
เบาขาขึ้นไหมปู่เบาไหมขารู้สึกความรู้สึก
ตรา เจ็บ
ความรู้สึกจะเบาขึ้นบ่เบาขึ้นกว่าเก่าบ่
อันนี้ขาเดียว
เออนวดนวดตัวตาไปโตรู
เบา
បើសិនតែដើរ រួច
ถ้ามีเวลานะซ้ำๆมันหายเดินได้แต่ว่ามันใช้เวลา
อืมเดินได้แต่ว่ามัน
เราเป็นนานนะเป็นปีๆมาเนาะ
ใช้เวลาหน่อย
เป็นปีๆมา3 ปี 4 ปี
ដើររួចនៅមានទៅជាវឡើងដល់
ตามชื่อ
មុខដាហាន
สมอง สมองกรอง ไม่ใช่ สกอตไปเจอ ก็ตื่นใจ ตื่นใจกรอง เกี่ยวมาสองทีแค่ แล้วต้องจำนะสมองเลยก็ต้องจำกิสปัตราสปัตราพอ เนี่ยมานวดพอเนี่ยพอมีสมองเจียน พอจำพอนวดเอาเยอะตะบา ก็บานมาจับตามาจากคีนานานานะ
ได้มัน
มาได้
อืม
มือแกไม่ค่อยแข็ง
បងអ្នក
อืม
រុវាទលេនឹងទៅឃើញមានត្រៀលហ៎បង
ริมเทมที่มันรุทรูนะแค่ริมทางเอง แถวนั้นนะ
อ๋อมันอยู่ริมทาง
เอา ไอ้ลูกแดงๆนะแกพามามีไหม
เออ
ที่
โอ้มันอยู่ลึก
ปีที่ก่อนแต่อยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยววันนี้จะไปดู
ไอ้ ไอ้นั่นน่ะหมากไอ้นั่นโอ้ยมันหมดแล้วมันหมดหน้ามันแล้ว
มาไปแล้ว น่าจะหมดหน้าไปแล้ว
มันหมดหน้ามันแล้วตอนที่เรามาน่ะมันหน้ามันไอ้นี่มันหมดหน้ามันแล้ว
มัน เยอะช่วงนั้นน้องออกมันเยอะเลย
มันอยู่ข้างใน
อืม
ต้องเดินเข้าไปลึกหน่อย
อืม
หมากพี่พวนน่ะ
อืม
ทางนี้เขาเรียกหมากอะไรก็ไม่รู้
อันนี้คือ มีของมืออันนี้ของกรอง นี่ของมือ
ตอนที่แรกอะพวกหนูไปน่ะมันจำไม่ได้เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันเป็นทางแดงเนาะ
เดินอย่างนี้ สะบัดมือ
อืม
พอนี้เขาลาดยางเสร็จแล้วได้ย่า
เพียงเพื่อ
มันเป็นทางลาดยางแล้วก็ว่าเอ๊ะ
จ้ะ
นู่นก็เจริญพอ
พ่อใหญ่นี่ก็ไปแล้วไปนู่นไปนู่นหนูก็บอกว่า
เรื่องที่คุย
มันไม่ใช่นี่มันตรงนั้นแล้ว
เขาลาดยางใหม่แล้ว
โอ้
อืม
เอาบางตอนนั้นก็
អារេ លេ
ตีทะเล
อืม
ลาดยางมันสุดนู่นมันนะฮะเบ้นบ่เนา
ไปแล้วแก
อืม
มันใช่แหละแล้วก็กลับรถมาคืน
ก็ไปนู่น
กระ
บอกว่ามันไม่ใช่
ก็
นะแล้วก็เนาะ
อ๋อ
รัดยางใหม่เลยก็เสร็จใหม่ๆเลยเนี่ย
เพิ่งเสร็จ
อืม
เพิ่งเสร็จบอกเอ้ามันใช่เห
เพิ่งเสร็จ
อืม
รอแต่ป่ามันใช่นะว่าแต่ทำไมมันมีลาดยาง
ที่แยกตัวโรงน้ำตาล
นะเราเสียโรงน้ำตาลนั่นแหละ
อืม
โอ้ย
ไม่แต่นี่นะไม่ค่อยจำอะไรดอก
กลับคืน ไม่ค่อยจำที่แรกผมไม่ได้จำว่ามันอยู่ตรงข้ามกับ
อืม
โรงน้ำตาลไง
อืม อืม
หนูบอกว่า
เลย
เดี๋ยวนี้จำ
มัน
จำแต่
เนาะ
ใช่หนูว่ามันไม่ใช่
ทางเข้าเป็น ดินแดงอ่ะ
มันไม่ใช่ตรงนู้นนะมันไม่ใช่มันไม่ได้ไกลขนาดนี้มันเป็นทุ่งนาไปก็ทุ่งนาไปเรื่อยๆ
แต่ก่อนมันเป็น ถนนธรรมดา มันดินแดง
ตรงข้างขนมก็มีเวทเดี๋ยวขนม
บอกกลั บรถเลยมันไม่ใช่นี่ตรงนี้แหละ
เวท ลงอะไรนะ
อืม
กลับมา
ลงตาอะไร
โอ้นะมันวัดทำไมนะ
บัดนี้
นะ
แต่ว่าคนนี้น่ะไม่ค่อยจำอะไร
ทำไม
เพราะว่าหนูไปครั้งหนึ่งหนูก็จำได้แล้ว
อืม อืม
มันไม่ชอบจำนะ
อืม
ขนมเลย
จำได้ไง
อะไรเดียวไม่เคยจำแต่เรื่องหมดเลยจ
เราจำได้หมด
อืม
ำร้านดังมาตุ๊กกระเป๋าหนึ่ง100 200มาถ้าไม่เอาออกก็ลืมนั่นแหละอยู่นั่นแหละ
หายหมด เงินแกถือเงินไม่ได้
หลุดลีก
หายหมด
อ๋อ
แก
ไม่รู้อยู่ไหน
สมอง
แกจะไม่ถือเงินเลย
เอาแล้วแต่
เออสมองบัดเกียบบัด
อืม
นะ
นี่ก็เออสมองมันเสียเฮ้ย เราเธอตาไปเดิมครั้ง
ใช้สมองเยอะเลยแต่ก่อน
เออตาสมองเยอะแล้วก็
สมองเสื่อมมานี่
สมองเสื่อม
สมองเสื่อม
เงินนี่จับไม่ได้ มันหลงที่ไว้
ลงที่ว่า
เออ
ไม่รู้ว่าเอาไว้ที่ไหน
อืม
จำไม่ได้มานี่ บางทีแกเอาไปแกก็ใส่กระเป๋าเสื้อไว้มันก็อยู่ในนั้นแหละ
ที่ต่างๆ
ไปซักผ้ามันก็ออกจาก
นี่
อืม
กระเป๋า
วิดีโอนี่พอเนี่ย
เนี่ยที่โควิด
เนี่ย นี่เนี่ยมีส่วนด้วยโควิดกับพังผืดเลยเนี่ยเนี่ยไขมันเนี่ยเจ็บกระดูกเลยที่กระดูกเลยเนี่ย
ไขมันที่เจ็บกระดูกอ่ะมันไม่ได้มีอะไร
ไขมัน ไขมันอย่างเดียว
ไขมันมันไปเกาะกระดูก เกาะตรงเส้นน่ะที่กระดูกอ่ะ
เนี่ย
มันก็ปวด
มีที่เดียว โอ้ยอย่างพ่ออย่างปู่เนาะ มากี่เดือนก็10 ครั้งเลย10 ครั้งเลยเนี่ยเดินได้เลย
อืม
จริง10 ครั้งเนี่ยได้ยังไงก็ได้
เออเดินได้อานะบ้าง
10 ครั้งเนี่ยเดินได้แต่มันถือว่ามันต้องมีเวลาไง
อืม
ต้องมีเวลารักษาตัวเองไง10 ครั้งก็เท่ากับเดือนหนึ่งอะวันเว้นวันวันเว้นวัน
เออ
แล้วก็ต่อไปก็เดือนละครั้งหรือไม่ก็เดือนละ2 ครั้ง
ต้องถ้าจะได้วิ่งไปที่ขึ้น
ช่วยแต่มันเบาได้ปล่อยมือมันจะเบาเลย
เรา
เจ็บแต่เวลาปล่อยมือมันจะเบา
เบา เวลาปล่อยมันเบามันเหมือนว่ามันโอ้มันโล่ง โล่งมากหายมากยิ่งเจ็บคือมันหายถ้าเจ็บ
เจ็บอะไร รู้สึกเจ็บ
เจ็บ การว่า
แต่ ได้ช่วงนี้มันเจ็บ
ถ้าว่าการกดเนี่ยถ้าคนเจ็บนะคือ
อืม
ยังไงก็หายยังไงก็หาย
หาย ถ้าคนไม่เจ็บอ่ะ
ถ้าคนไม่เจ็บเนี่ยนะโอ้
มันจะไม่หายเพราะว่าเขามันตายไปแล้ว
ยาก ความรู้สึกไม่ได้เพราะ
มันไม่มีความรู้สึก
ว่า
เส้น
อะไร
ตายแล้ว
เลือดมันอุดตันแล้วเลือดตายแล้ว
เส้นตายแล้วถ้าเส้นมันตายแล้วนี่รักษาไม่ได้
ได้ช่วงนี้ ที่
ไม่ได้นี่พังผืดนี่
อืม
มันเจ็บที่พังผืดนะเนี่ยไม่ใช่เจ็บที่ในคนเลย
พังผืดมันเกาะ
เนี่ย
ถ้าเขี่ยออกจากเส้นแล้วมันก็หายปวดแล้ว
ได้ ช่วงนี้ตัด
มันเจ็บจากกระดูกเนี่ย
แต่ที่
อืม
นี่บอล
อืม
นี่บอลเนี่ยบอลเราจึงเปิดเลยเนี่ย เพราะว่าแกทำหนัก
ก็อ่ะตรง
นี่บอลเนี่ยนี่
เพราะพูดอะตรงโด่งเปลือลือเพราะบังหาย
จับไปจับ มัน
มา
อะถม
มือเราจับ
บังหายเนี่ย
รู้เลย
บังหายเนี่ยมือแต่ตองมะพร้าวตกใส่แล้วก็มันบวม
ที่จับมือคนเองเนี่ยจับไปลุก
มันค่อน
หรือในกระโดด
ก็ได้ลุกเลย
อืม
ฉีดวัคซีนจริงแต่รอยเข็มแต่ว่ามันไม่มีผลว่ามันขึ้นมากระโดดแบบ
อืม
ตุ่มๆไม่ใช่มันไม่เรียกนะ ที่ว่ามันขึ้นมาเป็นตุ่มไขมันเราเนี่ยมันดันมันมีที่ไปมันดันออกมา
อืม อืม
มันเหมือนขาปูอะไรมันดันออกมาเลย พอเลือดไม่วิ่ง
อืม
เลือดไม่วิ่งปุ๊บมันก็ มันหาที่ออกไงเลือดมันไม่ไปไง
เดินเก็บมะพร้าวเนี่ยเดินเก็บมะพร้าวก็มะพร้าวหล่นมาใส่อันนี้
มันใส่แขน นั่นแหละอันตราย
อืม อืม
อย่าง
โอ้
ดีนะกระดูกไม่หัก
อย่างโอ้ ดีดีแล้ว
เออ แต่ทุกวันนี้เดินเก็บมะพร้าวได้นะเรา
ยาระหว่างมันอ่อนเลยมั้ง
อืม
มันอ่อนแล้วคืออ่อนภาษาเทียยัง
ตายหมดแล้ว
พอสลายเฮนาก็เอานิ้วก็บาต่อแต่ว่า
อืม
อืม
ต้องดูว่าก็
ตาย
อยู่มีเซนบอนะ
อืม
มีสิ่งเสียอะไรไม่ได้ต้องใจเย็น ต้องคนมีบุญจริงๆเนี่ยเยรักษาโรคได้ นี่ ยกแขนไม่ได้ยกบ่าเก็บไหล่ มัน เรียนว่าไปไหน นอน นอนไหนไม่ได้แล้ว
วันวันเจ็บเนี่ยก็อยู่ตามบ้านก็ออกจากบ้าน
บ้านยังไงก็หายเชื่อดิ
แต่ไม่ใช่เหตุเป็น
หน่อยพอ
ขโมยยา
ต้องจือจะคนเองนะจือจะหมอนะ ยังไงก็หาย ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะตอนที่นวดให้ยาเราให้ยาเนาะอะไรเดินได้อะ แกหมุนสองครั้งเอง เดินได้ หาย ยังไงก็หายเชื่อเลยยังไงก็หาย ที่ว่ามันไม่มีเวลา เวลาเด็กก็ไปรักษาไปนอนที่นู่น
อืม
รักษา ตอนนี้ก็เดินอีกรอบหนึ่งแล้วต่อไปลูกหลานก็ลูกน้องเขาก็ไปอยู่นอนบนนอนต้องรักษาเจ้าของเนี่ย รักษาเจ้าของยายก็เดินไม่ได้ไงมันเริ่มเดินไม่ได้แล้วปีนี้ยังเดินไม่ได้แล้วนะแต่ปีหน้าเนี่ยหนักขนาดไหน
อืม
เนี่ยหลานก็ตัวน้อยอยู่มันเนี่ยแบมือแบมือนั่นแหละแบอะไรแบอีกเลยแบทั้งวัน แบขอเงินเนาะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้เราจะหาที่ไหนเงินเดือน700-800เงินเดือนคนเฒ่าเงินเดือนคนพิการ เงินคนเฒ่าก็600เนาะว่าทั้งวันเลยคือตัว
พันละมั่งปู่ 80พันละบอก
เงิน
คนเฒ่าอยู่คนเฒ่า
คนเฒ่า ตามอายุ
ตามอายุ
800
800
800อ๋อก็ปูได้เงินพิการอยู่บ่
ได้
อืมได้ 2,600
ตาม พันกว่าบาท โอ้ไหนจะค่าน้ำค่าไฟอีก ให้ยายออกเงิน ยายออกเงินเออยาย
โอ้เงินอะไร
อ๋อค่าน้ำค่าไฟเลยยาให้ปูออก ปูเอาไว้รักษาตัว
อืม
อืม
คือ
ก็ยาไม่นวดเนาะก็ให้
ยายยายมีเงินที่ไหนอะไร
ยายมีแต่ตา
แกปรอง พันแต่เจ้าจะได้มัดวัน
อ้าว
อืม
อืม
เราจะได้
เออยายก็ว่าตามีเงิน
แต่ถ้าคนต่างไม่มีเงินเลยพูดอย่างนั้นนะ
ตาทุกวัน
ทำอะไรมา ลูกหลานให้มา 100 200 1,000ไม่จริงอยู่เอ้าก็จกปล่อยทีละ100
ตาก็ไป
200ทุกวันทุกวันเดือนหนึ่งมี30 วัน
อืม
30ร้อยก็3,000มันก็หมดแล้วบอก